บาัดีทุกคนที่มาชมนตอนนี้ตอนตอน,อน,าานอี้บยากาศมาก่อนแจ็คแมนแจ็คแมนชวนนีกนะอ่านซื้อกับโมเห็นอยู่ไกลสนใจยางกายมาซื้อาากับยางต้องเป็นของโมเห็นก็กาาเ,กเลยสายตาว่าจะเป็นของก็จะไม่เขาเอได้หูือก็คอมเมนต์มาบอกในเรือเป็ือนวนชวนของ

นกหักบแมนทีนกหักจะบอกนกหักคือว่าอยู่ทางขาดทานก่ซสอนขาดสวอนทานก่ซสอนลงไปเป็นไปทะงพูน,น,นที่โบแมนนี่หที่จบใหม่แค่ไลก็ใจผม Okay. เยอกันอยู่แทมองที่สิข่าได้อยู่พี่น้องเลยไมท่านมวดหัวเว่าสิขาไปแถวนี่บ่ไป้เดินบ่อด้ยทัานนี้ได้เป็นที่เป็นผ่ามันชะน้ากิลาว่ะเป็นยังช่วงก่วง ម្រាខ្លាងអាងម្រាຍັງលាងម្រៀប់មានអាចប់ស្ ่อนไปบานตปย,ยังเจอบนใหนเสียวเป็นสวนชาธาคบนมเห็นมาเสี่ยวนะนะ จะหอดแค้มคลองแหละเป็น้อมอนวิดไปบงน้ำกันเนาะอาก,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 กอยอากอยสวร์เขียนอากอยสวร์ เพื่อนเท้เมืองข่าทาเหือคี่หน้อสิตอนยังมึงนี่ัวก็เาก็วกับข้าวเครือเอาของถามมาอย่างที่บอกแต่ตอน,นเป็นทาเ,เรือคนเอาเือเอาของมาัมเป็นท่าลงไปเดิน,นมันก็เป็นหลานอาหารหลานอาหารบ้ก็จวเห็นทานอาหารเสร็จสนิ่ ท่นนี้เป็นมองหุูภาห่ง n ันึงเข่ามาอย่ไหนี๊อฟตัดตััดัดขขเปิดอยู่บ่เปิดยุคมีคนอยู่าไปด cốc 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 Có cốc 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 có cốc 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 con แต่สี่ปีผ่านมากมี่นุ่มีนะตัวนี้เนาะมี่บอกนี่บอ้มน้เออคืออ๋อบมาบนช่วงเพื่อจะกี่ช่อบเห็นน้ตัวนีโอ้ตัวนแมนวะเออจรใย่ขยางมามาหอดมาบนช่วงเพื่อนี่สงสัยุ่นตน้เ่เย มันหอดนองมิะเจ้าจางไล่เจ้ามาเจ้า่นหอยเจ้าก็เอาไปละเอนนีเออจนาวา่เออแมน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 แหลกเออมันน่าไขว้ใส่ด้ามือเด้อ แตพี่เล่หางพันยาน่ายนยาวลงไปอันนี้ก็จยาว่า60เมตรแม่เป็นปัาหาหัวจะสิหอดตนี้เนาะลาย้างงถ้าปวดลหลซูกระอกระกระหอดเอาตังงงท่างไปกระเฮ้ยะหอดนี้ มาหอดบอลบอลใหญ่แหละพีน้องยบอลใหญ่บอ,ยา,ย,บอยางหลินแทนงบอลน,นักบอลขาเจเห็นเริมต้นมหาเปียมันก็บอมีดินขาเจีเล็ไเป็นตอนเลยก็คือตัวนี้บอนก่วงเงาลงไปเลยพวกคำสาระวนคำสาเนเป็นโฮมดีขนาด านารยน้ยนำคลองนะพี่น้องเอ้ยนะม,มุกดาหารมุกาาดาหารมาแต่แถวคลองกระสายสายดีฝนตกเลยก็บคุณเลยนีนะ่ เมาบนญสวงเฮือสมัยตะกี้มาอยู่นี่แล้วต่วันหนามคลองน,นั่นหมดอนยางนี่ก็ไม่นานนะตะกี้หนามมันจนไปหอดแค้มทางแค้มวัดวัดใหญ่วัดเชียงทุ่ง <c oughs> แล้ก็เขี๋ยเอา๋ยาดินมะถมให้ไ,หไเป็นเห็ดเป็นบอนอคนมนันหลักผ่อนยอนอารมณ์มาออกกำลังกาย ปกท่องเที่ยวมาหลีนมาหัวไม่มีบ่อนหลินอเควัดวัดวัดใหญ่ใช่ไหมผู้ร่นี้แหละสมไยพระเาไพยยังอยู่กัมาบุญตัวเือแท้วนี้เป็นหนามไว้เลยเกี่กระเห็ดพวกนี้มาหอลอยแมสต์ผยอเดียวัเป็กก็เกี่ยวเหี้ต นี่เป็นดอนนี่คนอยูวะเป็นคือว่าเป็นาอเป็นดอนั้นง้นอันนี้้องใส่นี่คนอยู่วา ด่านทางเล่ายากเห็นความินมันพัว่าจะขาแล้วี่นองกันกคนสาผกบสันี่น้ำน้ำใสเลยห้าวายห้าวายก็แบบนี้แหละก็สันษาก็จะโผล่ถ้าเกโผล่เนี่ยถ้ามันสาดเยี่ยูเนี่ยยืนน้ำตาเ็งลายติตาลเนี่ยโอ้ไทยโอ้ขั้นบ เโอ้ทีที่เจจน์ขายเครื่องหรอขายอาหารหรอมอเรื่องนี่บอกเห็นอื่นแมนรถบัตรแท่แมนรถบัตรทางดีงานอย่างงานปีใหม่นี่บอ เรื่างานเทศประจำิตย์ประจำอ,อ,อันนี้ตัอันตัวนี้มีคอนอยู่อยู่หรอยว่ามิสมึมงเนเะแอ่จ่าชายกัมี่น่กนไปนะโอ้ไปปกฟังปูกฟังปลูกยังนาะมันอยู่ระวางก,างก้างบรเวางเป็นป็ฟังของเราเออขอบใจเด้อ nhanh lọc tô vất ơi đây đây không phải không ăn đâu lại cho cô theo món sao tôi là mê nịnh tầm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  nịnh งานตอนนี้จ้าหมื่อจังทมมี่แล้วสามเงื่อสามเงื่อนเขอเพรนะ่เนาะแสดแสนสามเงื่อนสองแสนสายโอ้ร้ายหา่านไะด้ดีเนาะโอ้จิมี่พระเจ้าจิมี่เสือวงดนตรีสอนไะด้ดีเนาะ เล,เล่นได้เกินเจ๊งหน่อยหัวนี้ซ์ไซส์ก็มีพี่น้องมันจำเป็นสิเครื่องมะลินเอ็กซ์เซอร์ไซส์เราผู้ดูนะมันนี่ม่ยางอยู่นี่กระจ่อยอลไรอย่างงี้เครื่องเอ็กซ์เซอรไซส์ก็เต็มแถว เนี้็แค่ใจเงี้ยค่ใที่นี e ไร่เนี yeah. ่ยอยู่ิดวดเราเศร้าไปเนี่ยได้ดูดมตองเดนะทนี่ผมไดู่โผล่้นมายังไงใรในชาี รุดนี้ก็จะไกลก็เจอเห็ดใหม่มันก็จะเห็ดหม่ก็เจะทมไปเลยนี่นี่จะตัวน,นี่แหละตัวเดินชิ้นน่งองปกตนมากตัวใหม่รับ เป็นง,งานเป็นอย่างวันเป็นมะมไมงานเลยนีดีกวก่เวเาเว็าถ้ะเจีพิธานอาหารานี่ือครีเงียมบาร์บีคิวายเลา่ลาเล่าเดิเอเป็นง,งานบนช่วงเพื่องแตนสำหรับปกจะนย้ยเป็นมะนาวชมช่วงเพื่อดีอกว่านี่นกจะเจีพิธาน เอาดิคว่าขันน้วันนบะเจียวามันชุดอยู่นี้พี่น้องก็เห็นด้แต่ที่ว่าได้ลักนึ่งหมดล็กไปะเจ้าก็ไม่เห็นต่อเยออยู่นี่

โอตัวนี้เล่าเวียดเต็เล่าเวียดแบ็ ส,สำหรับคลิปนี้ก็ส,สิจบไปตอนนี้เชียงตอนนี้พี่น้งนงนองก็เงายบสมควรถ้ามาก็อย่าลืมก็ไลก์ก็แชร์ก็ติดตามให้คนยัางไฟนี้เพื่อมีกำลังใจเห็ดคลหนาหนาเลยเด้อมาชุดอ,อยู่เล่าเบียดแีมโอเคขรับใจได้เลยบาย